นับเป็นอีกปัญหาของคนที่ใช้ระบบโอนเงินผ่านสมาร์ทโฟนคงเคยเจอกันมาบ้างกับการโอนเงินผิดบัญชีหรือโอนเงินมากกว่าที่ต้องการหากติดต่อกับผู้รับโอนแล้วยอมคืนเงินง่ายๆคงไม่มีปัญหาแต่ถ้าติดต่อไม่ได้หรือติดต่อได้แต่ไม่ยอมคืนเงินผู้โอนจะทำอะไรได้บ้าง Khaosod Recap เศรษฐกิจจะบอกวิธีแก้ให้ครับ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับการโอนเงินผ่านระบบ Mobile Banking แล้วพบว่าโอนไปผิดบัญชีหรือโอนไปไว้มากกว่าที่ตกลงไว้กับปลายทางเคลียร์ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่เจ้าของบัญชีปลายทางจะยอมตกลงด้วยไหมจนธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติออกประกาศแนะนำขั้นตอนหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อโอนเงินไปแล้วธนาคารไม่มีอำนาจดึงเงินให้ผู้ที่โอนผิดเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากผู้ที่รับโอนผิดเท่านั้นส่วนค่าธรรมเนียมในการโอนทั้งไปและกลับผู้โอนอาจต้องรับผิดชอบเองสำหรับผู้ที่รับโอนผิดถ้าไม่คืนเงินอาจมีความผิดตามกฎหมาย ขั้นตอนหลังพบว่าโอนเงินผิดถ้าผู้โอนรู้จักกับผู้รับโอนผิดให้ติดต่อขอคืนเงินได้เลยถ้าไม่สามารถติดต่อได้ให้ทำตามนี้นะครับ หนึ่ง แจ้งปัญหาและส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้กับธนาคารที่เราใช้โอนเงิน สอง ธนาคารจะรับแจ้งปัญหาและแจ้งระยะเวลาดำเนินการ สาม ติดต่อผู้รับโอนผิดเพื่อให้ยินยอมคืนเงินกรณีเป็นธนาคารเดียวกันธนาคารจะติดต่อกับผู้รับโอนผิดโดยตรงกรณีต่างธนาคารธนาคารจะติดต่อกับธนาคารผู้รับโอนผิด ขั้นตอนที่สี่นะครับธนาคารจะแจ้งผลการประสานกรณียอมคืนเงินธนาคารจะโอนเงินคืนบัญชีผู้โอนแต่ถ้าไม่คืนเงินหรือติดต่อไม่ได้ผู้โอนสามารถแจ้งความกับตำรวจเพื่อออกคำสั่งทางกฎหมายให้ธนาคารของผู้รับโอนผิดอายัดบัญชีหรือเปิดเผยข้อมูลบัญชีของผู้รับโอนผิดให้พนักงานสอบสวนเพื่อให้ผู้โอนดำเนินการทางกฎหมายต่อไป สำหรับเอกสารหรือหลักฐานที่ควรเตรียมไว้ให้ธนาคารตรวจสอบนะครับได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลที่สำคัญเช่นวันเวลาจำนวนเงินใบบันทึกรายการช่องทางการโอนเงินเช่น Mobile Banking หรือหลักฐานอื่นเช่นใบบันทึกรายการภาพหน้าจอหรือข้อความแจ้งผลการโอนเงิน สอง นะครับชื่อบัญชีเลขที่บัญชีรายการโอนเงินเลขประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ของผู้โอนผู้ที่ต้องการโอนให้และของผู้ที่รับโอนผิดเห็นขั้นตอนต่างๆแล้วก็นับว่าวุ่นวายพอสมควรนะครับสำหรับคนที่โอนเงินผิดหรือโอนเงินเกินฉะนั้นทางที่ดีก่อนจะโอนเงินเนี่ยควรตรวจสอบความถูกต้องของชื่อธนาคารหมายเลขบัญชีหมายเลขพร้อมเพย์ชื่อบัญชีและจำนวนเงินทุกครั้งจะโอนไวแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าถ้าโอนผิดนี่ก็ปวดหัวแน่ๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ